สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำคุกกี้ไอศครีมสตรอเบอรี่กัน ได้คุกกี้หอมๆ ไส้สตรอเบอรี่เปรี้ยวๆนิดนึง ส่วนผสมทั้งหมดจะได้คุกกี้ไอศครีมทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะคะ คุกกี้ง่ายๆ สีสันเป็นที่ถูกใจของเด็กๆ ส่วนผสมต่างๆอยู่ใต้คลิปนะคะ ก่อนไปดูวิธีทำ รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขั้นตอนแรกเป็นการร่อนของแห้งก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเป็นการร่อนแป้ง ผงฟูแล้วก็เกลือ เกลือนี้ที่ใช้เป็นเกลือชมพู ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้เกลือธรรมดาได้นะคะ ต่อไปก็เป็นการร่อนน้ำตาลไอซิ่ง น้ำตาลไอซิ่งชอบเกาะตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ เพราะว่าอาจจะโดนความชื้นมาก่อน ต้องร่อนก่อนไม่งั้นมันจะเป็นก้อน เวลาเราไปผสมแล้วมันจะเป็นก้อนกลมๆเลยค่ะ ไม่สวย ถ้าร่อนแล้วเนื้อมันจะละเอียดขึ้นค่ะ จากนั้นพักแป้งแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมของเหลวบ้าง สำหรับส่วนผสมทั้งหมดที่เราเตรียมมาจะได้คุกกี้ไอศครีม สิบสอง ลูกนะคะ สิบสอง ชิ้น ขนาดชิ้นประมาณ สี่ เซนติเมตร ในการเตรียมเนยอันดับแรกเลย หลังจากที่เรารู้ว่าจะใช้เนาะ เราต้องเอาออกจากตู้เย็นก่อนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อให้เนยอ่อนตัวตีจนเนยได้ที่ระดับหนึ่งแล้ว เราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป การใส่น้ำตาลก็พอใส่เสร็จแล้วก็คนๆไปก่อน อย่าเพิ่งตีไม่งั้นมันฟุ้งหมดนะคะ ถ้าไม่มีเครื่องตีก็ใช้เป็นไม้ตีก็ได้ค่ะ ตะกร้อตีมือ เราก็ดูการผสมการเปลี่ยน เพราะว่าถ้าเกิดใส่ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลไอซิ่งไปแล้ว สีมันก็จะ drop ลงนิดนึงค่ะ สีของ ของเนย ถ้าสี drop แล้วเราค่อยใส่ ไข่ แล้วก็ส่วนผสมอื่นๆลงไป สีเริ่มได้แล้วค่ะ สีมันอ่อนลงแล้วเนาะ เราก็ใส่ไข่ลงไป แล้วก็ใส่สีที่เราอยากได้ อันนี้เราจะใช้เป็นสีชมพู แนะนำไม่ใส่ทีละน้อยเนาะ อันนี้ใส่ลงไปสองหยด ถ้าเกิดเราไม่ใช้สี ไม่ใส่สีผสมผสมอาหารลงไปอะค่ะ มันก็จะออกเป็นสีเหลือง สีเหลืองก็สวยไปอีกแบบนึง แต่ว่าวันนี้เราจะทำ คุกกี้ไอศครีมสตรอเบอรี่เนาะ สีจะออกเป็นชมพูนิดนึง พอเนียนละเอียดแล้ว ก็เตรียมใส่แป้ง แป้งเราแบ่งใส่เป็นสองครั้งก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราทำน้อยเนาะ ใส่แป้งคนๆก่อน ค่อยใช้เครื่องตีอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ใช้มือนวด นวดพอให้มันเกาะกันได้ก็พอค่ะ แล้วก็เตรียมแป้งโรสสักนิดนึงเพิ่มสีเป็นสีแดงเข้าไป แป้งตัวนี้เป็นการเพิ่มลวดลายให้มันมีสีเข้มตัดกับสีอ่อนๆของสีชมพู
ขยันขยันจัง
นวดให้มันมีลายของเม็ดสีอยู่บ้างค่ะ ให้มันมีหลาย texture แล้วก็เอาแป้งโดทั้งสองอันมาผสมกัน แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบให้มันเป็นแบบไหนเนาะ มาดูการปั้นกันค่ะ การปั้นแล้วแต่ขนาดที่ชอบนะคะ อันนี้เราไม่มีที่ตักไอติมแบบเป็นสกู๊ปที่กดๆ อันนี้เราก็เลยใช้เป็นช้อนตัก
ไม่มีไม้ไผ่ที่ตักไอติม เล็กเลย ถ้าใช้มันจะได้ ได้ไหม ก็ได้อยู่นะ
ใช้ช้อนกลางในการทำก็ได้ค่ะ ดูง่ายๆ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะแยะ ก็ทำมาสวยได้เหมือนกันค่ะ สำหรับไส้สตรอเบอรี่ของเราใช้อยู่ประมาณ ห้า กรัมนะคะ ปั้นไว้ก่อนเลยเป็นกลมๆ ช่วงแรกๆอาจจะปั้นยากนิดนึง แต่พอหลังๆมามันจะปั้นง่ายขึ้น ใช้ช้อนแบบนี้ก็สวยได้ค่ะ
ช้อนธรรมดาก็ได้ แต่งนิดนึง มันจะเป็นไหมเนี่ย
หลังจากปั้นเสร็จตัดกระดาษเป็นรูปวงกลมมารองไว้ตรงก้นหม้อทอดก่อน แล้วเอาขนมไปเรียงให้มีระยะห่างกันด้วยนะคะ ก่อนอบขนมของเราจะสีเข้มกว่านะคะ หลังจากอบแล้วสีจะอ่อนลง ความร้อนที่ใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ได้แล้ว
คนรอกินก็รอกินอยู่เนาะ
สีจะอ่อนลงค่ะ เหมือนไอศกรีมสตรอเบอรี่ หลังจากที่เราเอาออกมาจากหม้อทอดไร้น้ำมัน ก็พักให้คุกกี้เย็นตัวลงก่อนค่อยจัดเสิร์ฟค่ะ ขนมที่ได้จะมีกลิ่นหอมของเนย แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวๆของสตรอเบอรี่ ลูกกำลังพอดีคำค่ะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆกว่าที่คิดค่ะ สวัสดีค่ะ